สำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการผลักดันนะคะให้เกษตรกรปลูกปาล์มที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อได้รับราคาที่เป็นธรรมค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นแหล่งปลูกปาล์มที่สำคัญเรียกได้ว่าเป็นเมืองปาล์มน้ำมันหรือว่า Oil Palm City แล้วก็มีจำนวนเพาะปลูกมากถึง 1,500,000 ไร่เป็นพื้นที่ในการเพาะปลูกที่เหมาะสมค่ะสามารถปลูกปาล์มที่มีคุณภาพได้อีกทั้งยังมีแนวโน้มที่เกษตรกรในพื้นที่จะหันมาปลูกปาล์มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งที่ผ่านมาค่ะจะเห็นได้ว่ารัฐบาลก็เร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำส่วนเกษตรกรชาวสวนปาล์มก็มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนในเรื่องนี้นะคะก็คือรัฐบาลเขามีการเข้ามาเร่งแก้ไขในเรื่องนี้อีกทั้งยังเพิ่มนโยบายที่จะมุ่งเน้นเพิ่มรายได้ภาคการเกษตรเป็น3 ใน 3 เท่าใน 4 ปีด้วยหลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้จะเป็นนกลไกสำคัญค่ะต่อการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศและเป็นฟันเฟืองหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่เพื่อไปรับฟังปัญหาแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำซึ่งทางด้านของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เข้ามาร่วมด้วยนะคะเพื่อที่จะดำเนินการในภาคการเกษตรแล้วก็บูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เป็นจังหวัดแรกในการได้รับรองมาตรฐานจำนวน 3 กลุ่มใน 3 อำเภอ ก็ถือว่าเป็นการการันตีถึงความมุ่งมั่นที่จะให้เกษตรกรชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผลิตปาล์มที่มีคุณภาพและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับราคาที่เป็นธรรมและมีศักยภาพ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตและศูนย์กลางการรับซื้อที่สำคัญของประเทศครับ
ขณะที่นายพงษ์
2567 นะคะก็จะเกษตรกรค่ะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันนะคะทั่วไปค่ะก็จะพบปัญหา ในการที่ได้รับราคา ต่ำนะคะก็คือราคาตกต่ำนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษาพฤษภาที่ผ่านมานะคะ จากการพูดคุยกับเกษตรกรนะคะก็เกษตรกรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็มีความยินดีนะคะที่จะ พัฒนาคุณภาพปาล์มน้ำมันของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยที่การเก็บเกี่ยว ผลที่สุกค่ะแล้วก็ พยายามตัดสดนะคะแล้วก็ในส่วนของลานเทก็จะไม่รดน้ำแล้วก็ส่งโรงงานให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อให้ได้เปอร์เซ็นต์น้ำมันที่สูงซึ่งเรามีการประกาศยุทธศาสตร์ของปาล์มน้ำมันของจังหวัดไว้ว่าต้องประมาณ 18% ขึ้นไปนะคะแล้วก็ในส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็มีการส่งเสริมนะคะการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะโดยทำตามมาตรฐาน RSPO นะคะซึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเป็นจังหวัดแรกที่ได้รับรองมาตรฐานนะคะเป็นการการันตีในการผลิตปาล์มความมุ่งมั่นที่จะให้เกษตรกรของสุราษฎร์ธานีค่ะมีการผลิตปาล์มน้ำมันที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับนะคะสุดท้ายอะค่ะก็เพื่อที่จะได้ให้เกษตรกรได้รับราคาที่เป็นธรรมนะคะ